ทุกคนค่ะนี่คือเคล็ดลับที่หลายคนไม่เคยบอกคุณนะคะ แต่ Krujam อยากจะบอกก็คือว่าหนึ่งสิ่งที่ทำให้ช่องของเราเติบโต แล้วก็มียอดวิวเยอะ มีคนติดตามเยอะ แล้วก็ค่าการมองเห็นของเราเยอะ นั่นก็คือการที่เราอะค่ะหมั่นเล่น TikTok บ่อยๆ ซึ่งขั้นต่ำนะคะ อย่างน้อยที่สุดคือเราจะต้องดู TikTok อย่างน้อยที่สุดวันละหนึ่งชั่วโมงกันเลยทีเดียวเชียว และข้อผิดพลาดส่วนใหญ่ของคนที่เพิ่งมาเริ่มเล่น TikTok ก็คือว่าเปิด TikTok มาปุ๊บ และก็ทำคลิปลงเลยอ่ะแล้วถ้าเราเปิดคลิปเปิดช่องมาปุ๊บทำคลิปลงเลย ปรากฏว่านะคะ TikTok นึกว่าเราเป็นหุ่นยนต์ TikTok นึกว่าเราเนี่ยเป็นคนที่มาเพื่อจะ กอบโกยอย่างเดียวไม่ได้เป็นผู้ให้ เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ปฏิสัมพันธ์กับใครเลย หรือแม้กระทั่งไม่เคยเล่น TikTok เลยนะคะ ไม่แปลกเลยที่ ช่องของเราจะมียอดวิวน้อย ยอดคนดูน้อย เพราะฉะนั้นนะคะ ก่อนที่จะสร้างก่อนที่จะทำคลิปจะต้องเป็นคนที่ชอบเล่น TikTok ก่อน และคราวนี้เวลาเล่น TikTok นะคะ เราจะต้องเลือกและบอก TikTok ว่าเราชอบช่องไหน วิธีการเลือกง่ายมากก็คือกดค้นหาเนี่ยแหละค่ะ สมมุติเราสนใจในเรื่องของ อ่าความสวยความงามอ่ะเราสนใจในเรื่องของความสวยความงาม เราก็สามารถพิมพ์คำว่าความสวยนะคะ ปึ๊บ อ่ะมันก็จะมีคลิปวิดีโอเกี่ยวกับความสวยความงามมาเพียบเลยนะคะ เพราะฉะนั้นอยากได้คลิปประมาณไหนก็กดค้นหาเอานะคะ และคราวนี้พอ TikTok จดจำได้ว่าเราชอบคลิปประมาณไหน เขาก็จะนำส่งนะคะ ช่องที่มีลักษณะใกล้เคียงกับความชอบของเรามาให้เราดูนะคะ อ่า ก็ประมาณนี้ และคราวนี้ อีกหนึ่งสิ่งที่เราจะต้องบอก TikTok ก็คือว่าถ้าเราเผลอนะคะ มีช่องไหนที่เราไม่ชอบ หรือมีเนื้อหาในเรื่องของความรุนแรงนะคะ สมมุติช่องไหนเราไม่ชอบ หนึ่งสิ่งที่เราจะต้องทำนั่นก็คือกดบอก TikTok ว่าเฮ้ย ไม่ได้ชอบอันนี้ว่า ไม่ได้อยากดูแบบนี้ว่านะคะอ่ะวิธีการกด ให้ทุกคนนะคะ กดแช่ อันนี้คือทำให้ดูนะคะ กดแช่ปุ๊บ ถ้าคลิปไหนที่เราไม่ได้สนใจให้เรากดคำว่าไม่สนใจ เพื่อบอก TikTok ว่าเฮ้ย เราไม่ได้ชอบแบบนี้ เราไม่ได้อยากได้แบบนี้นะคะ แต่ถ้าคลิปไหนมีในเรื่องของความรุนแรง หรือว่าการใช้คำพูดหยาบคาย หรือเป็นการที่ ไม่ดีต่อสังคม เราก็สามารถกดรายงานได้นะคะ หรือแม้กระทั่งคลิปนี้เราอยากต้องการนะคะเซฟเอาไว้เราก็สามารถกดบันทึกได้นะคะ ถ้าเราทำแบบนี้ TikTok ก็เหมือนเป็นคนรู้ใจอะทุกคนนะคะ ถ้าเราทำแบบนี้ TikTok ก็จะรู้เลยว่าเฮ้ยช่องไหนเราชอบ ช่องไหนเราไม่ชอบ และถ้าช่องที่เราไม่ชอบ เขาก็จะไม่นำส่งมาให้กับเรานั่นเองนะคะ อย่าลืมดู TikTok บ่อยๆ อย่างน้อยวันละหนึ่งชั่วโมง และสำหรับมือใหม่ คุณควรจะต้องเล่น TikTok ไม่ต่ำกว่า สิบห้า วัน ถึงจะลงคลิปได้ โอเคไหมคะ เล่น TikTok คือไม่ต่ำกว่า สิบห้า วันแล้วค่อยลงคลิป ถ้าเปิดมาปุ๊บ ไม่มีเกี่ยวกับการไม่มีไม่เคยดูคลิปเลย ไม่เคยทำอะไรเกี่ยวกับ TikTok เลย อันเนี้ยยอดวิวจะน้อยกว่าปกติทั่วไปนะจ๊ะ